ไม่น่าสูง
สวัสดีครับทำอะไรครับ ทำอะไรฮะ
ปลูกมะม่วง
มะม่วงอะไรเนี่ย
มะม่วงเบา เบาใต้
เบาใต้ทำไมไม่เป็นเบาเหนือ
พันธุ์มันอยู่ก็
นี่อะไรครับ
นะ
นี่อะไร เนี่ยกระถางอะไร ทำทำไมครับ
เออ พอไหมเนี่ยขนาดเนี้ย
พอเปล่าโอ้ยังสูง <laughs> ดูดิดูดิ
อะไรวะ
ปลูกมะม่วงอะไรครับทำไมสูง
เออว่ะ
ปลูกมานานยังครับ ฮะ ปลูกมานานยัง
เพิ่งหัดปลูกนี่
เพิ่งหัดปลูก นี่ทำอะไรครับจะขุดขึ้นไปทำไม อธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ ฮะ
ไม่อธิบาย
ทำอะไรครับ ทำไมไม่ใช้เสียมใช้มือทำไม <laughs> เหนื่อยไหมเนี่ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กี่โมงอ่ะ
เที่ยงแล้วหิวข้าวหรือยัง
ยังยัง
ปลูกไปกี่ต้นแล้วเนี่ย ฮะ นั่นเอาดินใส่
เอา ที่นี่
เอียงเลย
เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อดูก่อนโอ้อันนี้สูสีสูสี
พอดีแล้วไม่เอา
<laughs> ทำอะไรครับเนี่ยทำไมมันเอียงงี้ ฮะ ทำไมไม่อธิบายมั่งครับคุณผู้ชมจะได้เข้าใจ
มันเป็นความลับ
มันเป็นความลับ ทำเพื่ออะไรครับอันนี้
ปลูก
เพื่ออะไรเพื่ออะไร <laughs> ยัง <laughs> ทำไมไม่อธิบาย อันจะทำอะไรครับ วางเรียบร้อยแล้วโอ้โหในที่สุดก็ได้แล้วครับ โอ้โหปรบมือให้หน่อยครับ